สวัสดีค่ะ แม่ของสมศรีนะคะ วันนี้แม่ของสมศรีพามา เที่ยวสวนยางค่ะ เนี่ยสวนยางก็จะประมาณเนี้ย ค่ะ มากับสมศรีค่ะ สมศรีอยู่ไหนเอ่ย สมศรีเอ้ย สมศรีเล่นอะไรคะ สมศรีก็จะดื้อๆหน่อย ไปไปแม่พาเดินเล่นไป ไปเราไปเดินเล่นกันไป ไปเดินไหนลูกไปเดินนะ ไปเดินนะ สมศรีก็จะอยู่ กับแม่ เดินเที่ยวกันไหม สมศรีมาดูน้ำยางน้ำยางเยอะเลยเนี่ย นะคะ เนี่ยค่ะสวนยางสมศรีก็จะประมาณเนี้ย สมศรีเล่นอะไรคะ สมศรีจะดู โอ้สมศรี เออเจ๊เจ๊ สมศรีเอ้ย มีอะไรมั่งเอ่ย สมศรี สมศรีเอ้ย สมศรี สมศรีอ๋อร้องหาพ่อ พ่อเรียกใหม่เร็ว พ่ออยู่ไหน